สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีกันวันนี้กันดีกว่านะฮะ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีในช่วงวันนี้ เอาอยู่อย่างแน่นอน โอเว่นมาอีกแล้วทายผลใส่สกอร์ในเกมคู่ของเชลซีพบกับทางเวสต์แฮม โดยงานที่ผมทางไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าของสาริกาดงออกโรงนะฮะทำนายผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลอังกฤษในคู่คืนวันจันทร์นะฮะระหว่างเชลซีพบกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ด และก็ใส่สกอร์เอาไว้ให้ลุ้นตามเดิมนะจ๊ะ โดยกันนี้ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะแย่มากเลยที่ผมสำหรับทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะเพราะในขณะที่กำลังสถาปนาตนขึ้นเป็นทีมลุ้นแชมป์พวกเขากลับแพ้ติดต่อกันถึงสองเกมจบอันดับร่วงกาวรูดเลยนะฮะ ขณะที่ทางเวสต์แฮมยกระดับคุณภาพขึ้นมาสูงมากเลยในฤดูกาลนี้และก็สามารถเก็บแต้มสำคัญจากเกมยากๆได้บ่อยครั้งฉะนั้นหากเชลซีไม่เค้นเอาศักยภาพออกมาจนถึงขีดสุดแล้วล่ะก็ทำสามแต้มหลุดมืออีกนัดเนี่ยมีโอกาสก็เช่นกันครับแต่ในส่วนของตัวผมเนี่ยยังให้เจ้าถิ่นภาษีดีกว่าทีมเยือนอยู่พอสมควรเพราะสถิติการเล่นในแซมฟอร์ดบริดจ์นั้นค่อนข้างน่าประทับใจฉะนั้นเราสามารถหวังได้ถึงชัยชนะนะฮะโดยที่ยิงประตูทั้งสองฝ่ายชัวร์อย่างแน่นอน โดยการที่โอเว่นทำนายผลไว้นะฮะก็คือว่าทางเชลซีนั้นสามารถเอาชนะเวสต์แฮมไปได้สามต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวโอ้โหนะฮะผมก็ทำนายไว้ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นจริงเช่นนั้นไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ จับตาตลาดสิงห์ต้นปี โดยกันนี้นะผมทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดอาจจะต้องลงมือปรับแต่งทีมของเขาอีกครั้งนะฮะในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยการทำธุรกิจเมื่อเร็วๆนี้ของพวกเขาถือว่ายกระดับทีมขึ้นมาพอสมควร ซึ่งก็มีนักเตะที่เข้ามาสู่ทีมนั้นก็จะมีติโก้ซิวา เอชอาร์แมนนี่และก็ชิโมเวเนอร์ขณะที่นักเตะอย่างไคส์ฮาวเวิร์ด ฮาคิมซีเยส และก็เบนซีเวลก็เริ่มที่จะปรับตัวกับทางสิงห์บลูได้แล้วอย่างไรก็ตามหลังจากที่ทางสถาปนาตนเองเป็นผู้ท้าชิงแล้วเชลซีก็อาจจะเพิ่มขุมกำลังให้กับทีมอีกสักหนึ่งหรือสองคนในตลาดหน้าหนาวในช่วงต้นปีนี้โดยนอกจากนี้นะผมยังมีนักเตะอีกหลายคนที่พบว่าตนเองนั้นต้องกลายเป็นส่วนเกินและจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกไปเราจะมาดูกันว่ามีดีลไหนที่เกิดขึ้นในตลาดนักซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคมนี้กันบ้างนะฮะของมันเคยนะชื่อว่าลั่นอยากจะคว้าแชมป์เยอะๆเพื่อจะจารึกชื่อไว้กับทางเชลซี โดยงานนี้นะผมทางเตียโก้ซิลวากองหลังจอมเก๋าของทางเชลซีออกมายืนยันแล้วว่าอยากจะประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ให้ได้เยอะๆนะฮะเพื่อจารึกชื่อของตนเองเอาไว้ในฐานะหนึ่งคนสำคัญบนหน้าประวัติศาสตร์ของทัพสิงห์ครามเชลซี โดยผมเป็นนักฟุตบอลประเภทที่อยากจะพาทุกทีมนั้นย้ายไปค้าแข้งด้วยประสบความสำเร็จนะฮะการคว้าแชมป์เพื่อจารึกชื่อของตนเองลงบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสร โดย อาร์ เอส ฟูเตโบ เป็นสโมสรแรกที่ผมนั้นค้าแข่งกันด้วยถึงจะไม่ได้คว้าแชมป์รายการสำคัญแต่ทุกคนก็จดจำได้ในฐานะดาวรุ่งคนสำคัญตลอดไปเช่นเดียวกับทางจูเวนตูเด้ฟลูมิเนเซ่ที่คว้าแชมป์บอลถ้วยได้สำเร็จก่อนจะพาตนเองย้ายมายังเอซีมิลานต่อด้วยเปแอสเชตามลำดับนั่นเอง สิ่งที่ผมโฟกัสให้กับตนเองก็คือการประสบความสำเร็จนะฮะการได้จารึกชื่อเอาไว้ในฐานะคนสำคัญสำหรับทางทุกสโมสรฉะนั้นจึงไม่อยากจะเห็นแฟนๆต้องผิดหวังไปด้วยเพราะไหนๆแล้วพวกเขาก็สนับสนุนเราอย่างเต็มที่อยู่แล้ว ฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่จะพาเชลซีนั้นคว้าแชมป์ให้ได้เยอะๆนะฮะซึ่งจากนี้ไปจะค่อนข้างจะเชื่อมากซะด้วยว่าพวกเรานั้นจะทำสำเร็จอย่างแน่นอนก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เหตุผลที่ไม่ปังอดีตแข้งและเชลซีจับฮาเวิร์ตเล่นตำแหน่งที่เขาถนัดอีกครั้ง โดยงานที่ผมมาริโอเมลช็อตนะฮะอดีตกองหลังของเชลซีที่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชื่อมาว่าไคส์ฮาเวิร์ดกองกลางดาวรุ่งควรจะได้เล่นในตำแหน่งที่ถนัดนะฮะเพื่อเจ้าตัวนั้นได้โชว์ศักยภาพที่แท้จริงตามการรายงานจากทางทอล์กสปอร์ตนั่นเอง โดยที่ทางเพลย์เมเกอร์เลือดเยอรมนีคนนี้ถูกจับให้เล่นเป็นตัวริมเส้นนะฮะเสียซะส่วนใหญ่ทำให้เขาเนี่ยยังไม่สามารถระเบิดฟอร์มเหมือนตอนที่ค้าแข่งให้กับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั่นเอง ผมรู้จักฮาแวร์ตก่อนที่เขาจะย้ายมาเล่นให้กับทางเชลซีผมรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ค่อนข้างจะสูงนะสิ่งที่แตกต่างที่ผมเห็นก็คือเชลซีเขาได้รับบทบาทเป็นตัวริมเส้นนะฮะแต่ที่เยอรมนีเขาเป็นกองกลางหมายเลขสิบหรือกองหน้าเขามีอิสระในการเล่นมากกว่าเพราะเป็นคนสร้างสรรค์เกมให้กับทีม เมื่อย้ายมาที่เชลซีเขากลับไม่ได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดนะฮะพวกเขาทำให้นักเตะต้องอทำความคุ้นเคยกับระบอบของทีมซึ่งมันต้องใช้เวลาผู้คนไม่ได้คิดว่าเขาคนนี้ต้องการเวลามากสักเท่าไหร่นักเพราะค่าตัวมหาศาลเลยตอนที่ย้ายมาร่วมทีมแฟนบอลต้องการให้เขาเนี่ยระเบิดฟอร์มทันทีโดยเมลช็อตคนนี้ก็ได้กล่าวเอาไว้นะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าทางชิโมเวนเนอร์นั้นจะว่าอย่างไรกันต่อไปนะฮะผลงานเขาจะออกมาดีไหมในช่วงเลกที่สองนะฮะของพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ไม่งั้นอดนะจ๊ะ ลัมพาร์ดเตือนแข้งเชลซีต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดก่อนที่โปรแกรมคริสต์มาสจะมาถึง โดยงานนี้นะผมทางแฟรงค์ ลัมพาร์ดนะผู้จัดการทีมเชลซีได้กล่าวมาว่าลูกทีมของเขาเนี่ยจะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสองเกมหลังสุดเพื่อที่จะเตรียมตัวนะฮะเผชิญหน้ากับโปรแกรมสุดหาโหดในช่วงคริสต์มาสตามการรายงานจากทาง เชลซี เอฟ ซี ดอท คอม โดยกันที่สิงห์บลูโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการไม่แพ้ใครมา สิบสอง เกมติดต่อกันแล้วก่อนที่พวกเขาจะโดนเอฟเวอร์ตันนะฮะและก็วูฟเฉือนชนะในสองนัดหลังสุดซึ่งนายใหญ่ชาวเมืองผู้ดีได้ออกมาเตือนลูกทีมมาว่าจะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเพื่อจะรับมือกับโปรแกรมสำคัญในช่วงคริสต์มาสให้จงได้ โดยเขาได้บอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะได้พักกันนิดหน่อยนะแต่ก็หวังว่านั่นจะเป็นการพักผ่อนที่ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นักเพราะเมื่อคุณแพ้มาคุณก็ไม่มีความสุขหรอกนะแต่สภาพร่างกายของนักเตะนั้นต้องการพักผ่อนเพื่อที่จะเตรียมตัวเจอกันในช่วงที่หนักหน่วงกันต่อไป นักเตะต้องเรียนรู้จากบทบาทเหล่านี้เพราะเกมในช่วงคริสต์มาสนั้นมันจะมาถึงเร็วนะฮะผมรู้ว่าเราทำได้รู้ว่าความคงเส้นคงวาคือส่วนสำคัญเราไม่แพ้ใครมานานแล้วซึ่งมันยอดเยี่ยมไปอย่างมากมายแต่การที่จะไปถึงยังจุดนั้นที่เราต้องการนั้นมันต้องใช้เวลาซึ่งถ้าคุณทำพลาดนะฮะคุณก็ต้องรีบลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็สู้ต่อไปให้จงได้นะผมเป็นว่างานนี้เป็นคำพูดนะฮะปลุกใจของทางผู้จัดการแฟรงค์ ลัมพาร์ดคนนี้กับลูกทีมนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ น่าเป็นห่วงอยู่นะตำนานรับนะฮะกังวลฟอร์มของไคส์ฮาเวิร์ดหลังเกมพ่ายวูฟแฮมตัน โดยงานนี้ฟรองค์เลวิฟนะฮะอดีตยอดกองหลังของทางเชลซีกล่าวมาว่าเขาเนี่ยรู้สึกกังวลเรื่องฟอร์มการเล่นของทางไคส์ฮาเวิร์ดนะเพลย์เมเกอร์อายุน้อยในเกมฟุตบอลอังกฤษนัดล่าสุดเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาตามการรายงานจากทาง อี เอส พี เอ็น นั่นเองโดยนักเตะ ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้โชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนักในเกมที่ทางสิงห์บลูนะฮะบุกไปพ่ายกับทางวูฟแฮมตันด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง แบบสุดดราม่าซึ่งทางเลวิฟได้กล่าวถึงเรื่องนี้มาว่า บางครั้งนั้นดูเหมือนว่าเขาคนนี้ไม่ได้อยู่ในเกมนะเขาไม่ได้คิดที่จะชดเชยการขาดความเชื่อมั่นด้วยความกระหายหรือการเป็นนักสู้หรือนักแสดงให้พวกเราได้เห็นโอเคผมอาจจะยังเล่นไม่ดีในตอนนี้แต่ผมจะสู้เพื่อสโมสรและจะไม่หายไปไหน คุณสามารถฟอร์มตกได้จิโมเวนเนอร์ก็ไม่ได้มีเกมที่ดีนักเราได้เห็นเขาพยายามที่จะสู้เพื่อทีมเราไม่เห็นฮาเวิร์ดทำแบบนั้นเลยผมรู้สึกกังวลใจกับเด็กคนนี้จริงๆผมไม่เข้าใจในสิ่งที่เขากระทำไปตอนนี้และผมก็ต้องการคำตอบณเวลานี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูฟอร์มกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมในช่วงงานอ่า Monday Night ที่ถึงนี้ต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แลมป์เร้าคู่หูดอยส์นะฮะพิสูจน์ตนเองไม่ใช่ของเก๊ โดยงานนี้ทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีออกโรงกระตุ้นไคส์ฮาเวิร์ดและก็จิโมแวนเนอร์สองผู้เล่นสัญชาติดอยส์ค่าตัวแพงให้กู้ผลงานกลับมาได้ไหมหลังจากรายแรกโดนพิษโควิด สิบเก้า เล่นแรงนะฮะจนเล่นไม่ขึ้นเลยส่วนรายหลังเนี่ยยิงหมูหกบ่อยกันจนเกินไปจนเขาเนี่ยหมดความมั่นใจไปแล้ว โดยฮาเวิร์ดนั้นโดนซื้อจากทางเลเวอร์คูเซ่นมูลค่ากว่า เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ผลงานในลีก สิบเอ็ด นัดมีเพียงแค่หนึ่งประตูกับอีกสองแอสซิสต์ในจำนวนนั้นเล่นครบ เก้าสิบ นาทีเพียง สาม หนจนคนในวงการเริ่มนินทามาว่าของปลอมทำเหมือนนะเนี่ยอย่างไรก็ตามลัมพาร์ดรีบปกป้องบอกห้องให้เวลาแข้งดาวรุ่งกันหน่อยเพื่อที่เขาจะสร้างความคุ้นเคยกับระบบนะฮะโดยเขาได้บอกเลยว่าคิดว่าระบบ สี่ สาม สาม นั้นเหมาะกับไคส์นะก่อนจะติดโควิด สิบเก้า เขาทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะกับตำแหน่งดังกล่าว ส่วนตัวเนี่ยมองว่าเขาสามารถเล่นให้กับพวกเราได้หลายตำแหน่งนะฮะแต่แน่นอนว่าความสม่ำเสมอตำแหน่งที่หนึ่งบางครั้งนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีและนั่นคือบางอย่างที่ผมจะจะมอบให้กับเขา หากคุณสังเกตแล้วก็วิเคราะห์ว่าเกิดอะไรกันขึ้นที่นี่นะฮะผมไคส์นี้ย้ายมาโดยไม่ได้มาร่วม pre-season เขาเริ่มทำผลงานได้ดีมากในช่วงต้นฤดูกาลจากนั้นเขาก็ติดโควิด สิบเก้า เมื่อฟื้นกลับมาแล้วก็โดนทุกสายตาจับจ้องนะฮะเพราะค่าตัวของเขาค่อนข้างจะแพงแต่ผมคิดว่าเรานั้นต้องมองภาพกว้างกว่านี้กับกรณีนี้ โดยยอดนักเตะต่างชาติหลายคนที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกก็ต้องใช้เวลาก่อนที่จะประสบความสำเร็จทั้งนั้นผมไม่ได้จะบอกว่าไคส์ฮาเวิร์ดนั้นต้องใช้เวลานานแค่ไหนแต่คิดว่าเราต้องให้เวลากับเขาหน่อยในการปรับตัวและก็นอกสนามนั้นคือเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยกองหน้าทุกคนล้วนอยากยิงประตูอยู่สม่ำเสมอแต่บางครั้งพวกเขาก็ต้องมีความเข้มแข็งและมีความเชื่อมั่นในการก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปเพราะมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอ โดยกองหน้าทุกคนเคยสัมผัสไม่มีดาวยิงคนไหนในประวัติศาสตร์ของโลกนะฮะที่จะสามารถยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องในทุกนัดตลอดเวลาอาชีพการค้าแข้งที่ยาวนานแบบนี้ดังนั้นผมไม่ได้มีปัญหากับประเด็นนี้เขาต้องมั่นใจและก็มั่นใจเข้าไว้ต้องคอยวิ่งเข้าหาพื้นที่แล้วเดี๋ยวก็ยิงประตูได้เองอย่างไม่ต้องสงสัย เชลซีที่แพ้มาสองเกมติดกำลังจะลงสนามพบกับทางเวสต์แฮมนะฮะในเกม Monday Night ซึ่งเป็นทีมคู่อริและก็สังกัดเก่าของทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บังคับเชลซีครับ